สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคย ในรอบนี้เราก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนแรกกันเลย คือตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 15 ตุลาคมกันนะคะ ของชาวลัคนาราศีสิงห์ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกว่าขอให้ทุกท่านเนี่ยเข้ามารับชมรับฟังไว้เป็นเพียงแนวทางในการวางแผนชีวิตขอให้คุณได้รับประโยชน์ให้ได้กำไรให้ได้มากที่สุดด้วยนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ เป็นเพียงการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น และอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีกันเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ดีๆนะคะ การกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ อาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะมุ่งมั่นมุ่งหน้าและคิดถึงเรื่องของการหารายได้เป็นหลักเลยนะ ประกอบกับในจังหวะช่วงนี้ดวงดาวต่างๆก็ทำมุมเกื้อกูลเกื้อหนุนดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างดีด้วยทำให้ผลักดันให้ดวงชะตาของท่านเนี่ยจะมีความโดดเด่นและมีความก้าวหน้า อุปสรรคปัญหาที่เคยมีหรือแก้ไขไม่ได้ หรือยืดเยื้อเรื้อรังนะคะกำลังจะคลี่คลายลงแล้วนะคะประกอบกับดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวพระอาทิตย์นะยังโคจรอยู่ในภพกดุมภะภพกดุมภะคือภพของการเงินรายได้ทับกับดาวพระศุกร์นะได้คู่สมพลด้วยแถมได้รับกระแสที่ดีจากดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นสุภเคราะห์ใหญ่นะคะเป็นหัวหน้าดาวดีหัวหน้าเทวดาฝ่ายดีส่งกระแสฤทธิโยคมาถึงดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์คือดาวประจำตัวของท่านนั่นเองได้คู่มิตรตามโฉลกโหราศาสตร์ที่ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูทำให้ระยะนี้นะชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะได้มิตรคอยเกื้อกูลได้ผู้ใหญ่คอยเกื้อหนุน ค่อนข้างดีแถมดาวประจำตัวของท่านก็ส่องแสงมีอำนาจดีเด่นแบบนี้ทำให้ศัตรูอุปสรรคทั้งหลายแหละจะหมดไปศัตรูจะเกรงอำนาจบารมีศัตรูจะทำอะไรท่านไม่ได้นะคะแถมศัตรูเองเนี่ยแหละอาจจะกลับมาเกื้อกูลท่านเองในทางอ้อมอีกด้วยและการที่มีดาวพระพุธโคจรมาทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีสิงห์แบบนี้นะในภพตนุภพตนุคือตัวตนของท่านได้ตำแหน่งมหาจักรบวกราชาโชคทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะคิดจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายๆหยิบจับสิ่งใดก็เป็นเงินเป็นทองดีอีกด้วยถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นเลยทางด้านการเงิน คำพยากรณ์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ทั้งหมดนี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น หากท่านได้ผูกดวงชะตาวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทยโดยใช้วันเกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดแล้วได้ลัคนาสถิตราศีสิงห์ความชัดเจนจะมากยิ่งขึ้นในด้านการเงินก็นับว่าเป็นจังหวะช่วงโอกาสดีนาทีทองเพราะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพระพุธโคจรทับจุดเกิดของท่านได้ตำแหน่งเข้มแข็งระหว่างวันที่ 1 จนถึงวันที่ 3 ตุลาคมประกอบกับดาวประจำตัวของท่านคือดาวพระอาทิตย์ก็โคจรอยู่ในภพการเงินแบบนี้อย่างไรเสียชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้จับเงินก้อนอย่างแน่นอนนะคะหรือมีการหมุนเงินคล่องตัวหรือได้จับเงินแน่ๆเรียกว่าไม่ว่าท่านจะทำอะไรอยู่จะทำอาชีพอะไรจะหาเงินแบบไหนนะคะจะหาเงินค่อนข้างง่ายไม่ยากและแถมมีโชคมีลาภเข้ามาอีกด้วยแต่เงินที่เข้ามาในช่วงนี้อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าเป็นเงินที่มาไว นะไปไวด้วยหากท่านไม่รู้จักเก็บเนี่ยก็จะหมดไวเช่นเดียวกันในวันที่ 3 ตุลาคมดาวพระอังคารจะโคจรเข้าพบลาภะตามมาด้วยดาวพระพุธคือดาวการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์จะโคจรเดินหน้าเต็มกำลังเข้าพบการเงินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและมหาอุดด้วยทับกับดาวพระศุกร์ได้คู่ธาตุน้ำทับกับดาวพระอาทิตย์ได้คู่วิชาการคู่สติปัญญาและได้รับกระแสฤทธิโยคจากดาวพระพฤหัสบดีอีกด้วยนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์รับเงินก้อนตามวาสนาแม้ช่วงนี้จะหาเงินค่อนข้างยากหรือต้องลงมือลงแรงทำมากหน่อยและต้องใช้สติปัญญาไหวพริบปฏิภาณแต่ท่านจะไม่เหนื่อยฟรีอย่างแน่นอนเพราะยิ่งทำมากยิ่งได้มากส่วนท่านใดนะที่กำลังรอเงินอยู่นะที่ผ่านมารอแล้วรออีกเนี่ยก็จะมีเกณฑ์ได้รับการอนุมัติในช่วงนี้ระยะนี้เป็นระยะที่เหมาะกับการพูดติดต่อเจรจานะคะในเรื่องของการเงินหรือต่อรองในเรื่องของการเงินก็จะประสบผลดีด้วยหากท่านใดนะคิดอยากจะลงทุนในช่วงนี้อาจารย์มองว่าพอทำได้นะคะในวันที่ 4 ตุลาคมดาวพระเกตนะจะโคจรเข้าพบปุตตะก็เป็นจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะคะที่มีทั้งรายได้หลักและได้เสริมเนี่ยช่วงนี้นะรายได้จะเข้ามาค่อนข้างหลายทางด้วยชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษนอกเหนือจากรายได้ประจำเช่นค่าคอมมิชชั่นดอกเบี้ย ค่าเช่าอะไรต่างๆที่เป็นธุรกิจเสริมของท่านหรือทำอะไรก็จะมีกำไรแต่สำหรับรายจ่ายนะคะอาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของธุรกิจที่ท่านทำเช่นเดียวกันอาจจะลงทุนซื้อของเข้ามาอะไรนู่นนี่นั่นบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้เสียหายสิ่งใดนะหรือค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของท่านหรือจะเป็นค่าใช้จ่ายไปกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือบุคคลที่ท่านเคารพนับถือด้วยหรือบางท่านก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านที่อยู่อาศัยนะคะที่ทำงานหรือรถต่อเติมตกแต่งนู่นนี่นั่นหรือท่านใดที่มีลูกนะคะบริวารนะคะที่อยู่ไกลๆเนี่ยอาจจะส่งไปเรียนไกลๆหรืออาจจะไปอาศัยอยู่ไกลๆท่านเนี่ยอาจจะเข้ามาขอความช่วยเหลือกับท่านในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินแต่ท่านเองก็ไม่ได้เดือดร้อนหรือไม่ได้อึดอัดใจอะไรมากนักในทางกลับกันหากชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยท่านสามารถที่จะเข้าไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือได้นะคะจะได้รับการตอบรับที่ดีกลับมาด้วยทางด้านการงานในช่วงนี้นับว่างานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะมีความก้าวหน้าและผลตอบแทนค่อนข้างดีไม่ว่าท่านจะทำงานด้านไหนก็จะได้รับการเกื้อกูลเกื้อหนุนจากคนรอบข้างจากสังคมดีเด่นอีกด้วยแต่ต้องบอกก่อนว่างานที่เข้ามานั้นนะคะจะเป็นงานที่ค่อนข้างหนัก ค่อนข้างเหนื่อยหรือต้องรับผิดชอบงานหลายอย่างขอให้ท่านรับมือจัดระเบียบวางแผนจัดการให้ดีก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่ด้านดีคือแม้งานจะเหนื่อยงานจะหนักงานจะยากหรือต้องรับผิดชอบแทนคนนั้นคนนี้เนี่ยแต่ผลตอบแทนกลับมาค่อนข้างดีเรียกว่าทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยและเป็นที่น่าพอใจของชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะหากท่านไหนที่อยู่ในช่วงที่รองานอยู่ก็มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาด้วยหรือหากท่านไหนกำลังมองหางานอยู่นะคะก็ลองยื่นใบสมัครดูนะก็มีเกณฑ์ที่จะได้สูงด้วยแต่เนื่องจากดาวการงานนะของชาวลัคนาราศีสิงห์คือดาวพระศุกร์โคจรทับดาวพระอาทิตย์ คือดาวประจำตัวท่านได้คู่สมพลทับดาวพระพุธได้คู่ธาตุน้ำทำให้ลักษณะงานที่เข้ามาในช่วงนี้จะเน้นในเรื่องของการพูดการใช้สติปัญญาหรืองานราชการนะคะหรืองานที่ต้องมีการแก้ไขปัญหาเข้ามานะคะอาจจะเป็นงานที่ทำกับคนมีตำแหน่งนะและการที่มีดาวมฤตยูโคจรอยู่ในภพการงานของท่านอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความล่าช้า หรือมีอุปสรรคปัญหาจากเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เครื่องมือสื่อสารที่ใช้งานอาจจะมีปัญหาทำให้เกิดอุปสรรคในการทำงานเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไหนที่ทำงานอยู่กับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์เครื่องจักรเครื่องยนต์กลไกต่างๆพวกนี้ท่านต้องดูให้ดีและ maintenance มันให้ดีนะคะพยายามบำรุงรักษาให้ดีเพราะมันจะมีปัญหาจุกๆจิกๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วย ทางด้านสุขภาพชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องโรคเก่ากำเริบหรืออุบัติเหตุจากน้ำนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ต้องมีการเดินทางนะคะเลี่ยงทางน้ำจะดีที่สุดหรืออย่าไปในเส้นทางที่ไม่คุ้นชินนะคะอย่าเสี่ยงนะหากจำเป็นต้องไปท่านควรจะต้องตรวจสอบหรือว่าดูแผนที่ล่วงหน้าก่อนก็จะดีทางด้านความรักนะคนโสดเนื่องจากช่วงนี้นะดวงดาวโดดเด่นนะคะมีเสน่ห์ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์อาจจะได้ไปพบเจอผู้คนหรือคนถูกใจเข้ามาค่อนข้างมากดูแล้วก็สามารถเริ่มต้นความรักได้ส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยต่างคนต่างเกื้อกูลเกื้อหนุนซึ่งกันและกันดีแต่อาจจะมีบ้างที่ความคิดเห็นทัศนคติอาจจะไม่ตรงกันหรือขัดกันด้วยเรื่องของคำพูดโดยเฉพาะคู่ครองของท่านในช่วงนี้นะจะปากไวมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะทะเลาะกันเพราะคำพูดของคู่ครองนี่แหละเป็นเหตุนะอาจารย์ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีสิงห์เอาคำพยากรณ์ไปใช้เกิดประโยชน์นะคะและอาจารย์ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการรับมือกับดาวพระมฤตยูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่7กรกฎาคมปี65และจะอยู่กับพวกเราแบบนี้ไป7ปีข้างหน้าและการรับมือกับดาวพระราหูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่30มีนาปี65และจะอยู่กับพวกเราแบบนี้ไปถึงตุลาปี66เลยสำหรับท่านไหนที่อยากจะเข้าไปวางแผนรับชมรับฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตระยะยาวเนี่ยนะสามารถที่จะเข้าไปกดติดตามกดฟังได้ทางลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลยแต่ท่านไหนที่อยากจะเข้ามารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวเจาะจงดวงชะตาของท่านก็สามารถติดต่ออาจารย์มาทางลิงก์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ได้เช่นเดียวกันเลยนะคะอาจารย์ต้องขอขอบคุณชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกท่านมากนะคะขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปผิดพลาดประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ